ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมยุทธภูมิครับเพจคนเหนือครับวันนี้นะฮะไหว้พระ หนึ่งพัน วัดมาถึงวัดลำดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่แล้วครับเนาะแต่ว่าวัดที่ผมมานี่เป็นวัด ของพี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับซึ่งพี่น้องชาวไทยใหญ่ก็เดิมก็อยู่ที่รัฐฉานเมียนมานะครับ ก็อย่างเช่นแสนหวีลาเชี่ยวนะครับ ตองยีเจียงตุ่มเนี่ยฮะเป็นอพยพมาตั้งแต่เมื่อแล้วครับเนาะสมัยปู่ย่าตายายแล้วครับเนาะก็อพยพมาอยู่ที่ภาคเหนือตอนบนเรานี่นะครับโดยเฉพาะเชียงรายนี่มีพี่น้องชาวไทยใหญ่อยู่เยอะนะครับโดยเฉพาะที่ชุมชนที่ผมมาวันนี้ก็เป็นชุมชน ปากกอไทยใหญ่นะฮะ แล้วก็ที่นี่ก็คือวัดของพี่น้องชาวไทยใหญ่ครับคือวัดปากกอไทยใหญ่นะฮะแล้วก็ต้องผม เข้ามาชมตรงนี้นะฮะเป็นชุดแรกนะฮะเป็น หอพระ ประจำวันเกิดนะครับซึ่งทางวัดได้ทำขึ้นมาเพื่อบันทึกเรื่องราวต่างๆนะฮะและมีพระประจำวันเกิด ก็ได้บันทึก ข้อมูลองค์ความรู้เกี่ยวกับ วัฒนธรรมประเพณีของชาวพุทธของพี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับตั้งแต่เดือนเดือนหนึ่งเป็นต้นไปนะฮะเดือนสองเดือนสามเป็นเป็นประเพณีทางพระพุทธศาสนาของพี่น้องชาวไทยใหญ่ครับ ก็ถือว่าถ้ามาที่นี่นะฮะท่านก็สามารถมาเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีของพี่น้องชาวไทยใหญ่ได้ครบทุกเดือนเลยทั้งทั้งปีนะฮะทั้งสิบสองเดือนทีเดียวนะครับเราไปเรียนดู อาจิรกรรม ฝาผนังและก็เรื่องราวที่นี่กันก่อนนะครับเชิญครับ
อ่าเปิ้นคล้ายๆเปิ้นสมมุติออกมาเนี่ยค่ะเนาะสมมุติมาคือเป็นนกเป็นโตเป็นสัตว์ป่าหิมพานต์เนี่ยค่ะเนาะ
ครับสัตว์ป่าในวรรณคดี
พอ เจ้าพอโตเนี่ยค่ะเนาะโตนี่จะเป็นตัวโต
ครับสำหรับรายการไหว้พระพันวัดวันนี้นะครับโดยผมยุทธภูมินำวงครับเพชรคนเหนือครับมาถึงวัดลำดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่แล้วครับก็มีเป้าหมายในการพาท่านไปรู้จักพุทธสถานและก็ไหว้พระจำนวน หนึ่งพัน วัดครับ วันนี้มาถึงวัดสันปากอไตใหญ่นะครับซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่สิบสาม ตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายครับ เราไปรู้จัก ประวัติและความเป็นมาของพุทธสถานแห่งนี้กันดีกว่าครับ วัดสันปะกอไตไตใหญ่นะครับก็ มีประวัติความเป็นมาก็คือเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ปลายรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับซึ่งเชียงรายสมัยนั้นคือช่วง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ครับได้รับการยกฐานะเป็นเมืองจัตวาครับ คือมณฑลพายัพนะครับซึ่งมีชาวไทยใหญ่กลุ่มหนึ่งประมาณ สิบห้า ครอบครัวครับรวมประมาณ สี่สิบ คน ได้เข้ามาตั้งรกรากอยู่ที่เมืองเชียงราย ได้อพยพมาจากเมืองเจียงตุงครับมาประเทศเมียนมาและเข้ามาอยู่บริเวณบ้านสันปะกอ แล้วก็ได้ทำการหักร่างถังพงทำไร่ทำนา ปักหลักปักฐานเป็นชุมชนครับ จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า พระกาคำเหือง จองตี้นะครับจองสร้อยแล้วก็ปูลอยนะครับได้นำเจ้าบ้านมาทำการแผ้วถางตีดินที่เห็นว่าเหมาะสมให้เป็นวัดขึ้นมา แต่เดิมบริเวณวัดนี้ มีต้นกอจำนวนมากนะครับจึงได้ตั้งชื่อวัดและก็ชุมชนว่า สันปากกอ เมื่อก่อสร้างครั้งแรกนะครับได้ทำเป็นอาคารชั่วคราวมุงด้วยหญ้าคา แล้วก็นิมนต์นิมนต์พระเจื้อสายไตใหญ่นะครับมาจำพรรษาอยู่ เป็นที่พึ่ง ทางใจทางจิตวิญญาณของพี่น้องชาวบ้านมาโดยตลอดครับ และก็ได้มีการพัฒนาขยายวัดมาเรื่อยๆ อาคารหลังเก่าใช้งานมาได้ถึงหกปีคณะศรัทธาจึงได้มีการร่วมแรงร่วมใจกันสร้างเป็นอาคารเจ็ดหลังนะครับ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ครับได้สร้างพระวิหาร ปูพื้นด้วยไม้กระดานครับหลังคามุงด้วยดินขอแล้วก็ จนกระทั่งประสบความสำเร็จแล้วก็ใจมาจนถึงปัจจุบันนี้ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ก็ได้สร้างพระอุโบสถหลังนี้ครับ และก็ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับก็ได้สร้างกำแพงวัดขึ้นโดยรอบ และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้ปรับปรุงพระวิหาร ได้เปลี่ยนหลังคาเป็นกระเบื้องลอนเล็กนะครับและก็ดัดแปลง หลังคาให้มีจอฝ้า ปั้นลมนาคนะครับแล้วก็ได้สร้างถาวรวัตถุต่างๆแห่งมากมาย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับทางวัดสันปะกอไตใหญ่ก็ได้มีการพัฒนาวัดมาโดยตลอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ สำหรับสิ่งปลูกสร้างภายในวัดนะครับ เป็นรูปแบบสิ่งปลูกสร้างศิลปะไตใหญ่นะฮะทั้งรูปแบบโครงหลังคานะครับโครงสร้างของหลังคาและก็ลักษณะหลังคาที่ซ่อนกันเป็นชั้นๆรวมทั้งพระพุทธรูปองค์พระประธานในพระวิหารทั้งสามองค์ นะครับก็เป็นแบบศิลปะแบบไทยใหญ่ครับซึ่งถือว่าเป็นลักษณะเด่น เพราะมีวัดเดียวในเขตเทศบาลนครเชียงราย ที่เป็นศิลปะแบบไทยใหญ่ แต่แต่
การตักกาของพี่น้องเฮานี่มันเป็นปืนเป็นเอกลักษณ์ของพี่น้องไทยเฮานี่ค่ะเนาะ
ครับผมคำว่าก้าก้านกก้าโตก้านกนี่คือหมายถึงนกยูงเหรอครับ
เจ้า
แล้วก็ก้าโตก็คือเป็นตัวสิงโต
เจ้าเป็นเป็นคล้ายๆว่าพระพุทธเจ้า
ครับวันนี้เรามารู้จักกับชนชาติพันธุ์ไตใหญ่นะครับ ก็ไตใหญ่หรือชานหรือว่าไทยใหญ่นะฮะ คือกลุ่มชาติพันธุ์ในตระกูลภาษาไตกระไดนะครับซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ขนาดใหญ่อันดับสองของพม่านะครับ ส่วนมากจะอาศัยอยู่ในรัฐฉานประเทศเมียนมานะครับและก็บางส่วนอาศัยอยู่บริเวณ ดอยไตแลงนะครับชายแดนไทยกับเมียนมานะครับ คนไทยใหญ่ในประเทศเมียนมานะครับมีประมาณ สามถึงสี่ ล้านคนนะครับ แต่มีไทยใหญ่หลายแสนคนที่ได้อพยพเข้าสู่ประเทศไทย ชาวไทยใหญ่อพยพมาอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน และจังหวัดเชียงรายนะครับอำเภอเมืองอยู่ที่บ้านสันปะกออำเภอแม่จัน แล้วก็อยู่บ้านต้นห้างบ้านเมืองห่ออำเภอเชียงแสน อยู่บ้านซบรวกนะครับและอยู่ในอำเภอแม่สายจำนวนมากทีเดียวนะครับ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวไทยใหญ่ก็จะชอบความสนุกสนาน มีนิสัยใจคออบอ้อมอารีนะครับนับถือพระพุทธศาสนามีวัดอยู่ทุกหมู่บ้านนะครับแล้วก็มีขนบธรรมเนียมประเพณีที่หลากหลาย
มาสูงค่า มาสูงค่าพี่น้องชาติพันธุ์สิบเจ็ดชาติพันธุ์และพี่น้องกูก็กูก้นที่อยู่ในบ้านเมืองเจียงไฮ้ใน อ๋อเมื่อได้ข้าก็ติมาลาดปืนแหน่พี่น้องไต้เฮาที่เป็น ชาติพันธุ์เกาหลีเป็นคนไทยเกาหลีคนเมืองเกาหลีที่ยังได้ฮู้ปืนมันนั่นปืนของพี่น้องไต้ใหญ่นี่อ่า เมื่อก่อนนี่อยู่ที่อ่าประเทศจีน ตะวันออกของประเทศจีนเจ้าแล้วก็ได้อพยพมาเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองก็ได้อพยพล้นกันมามาตั้งเจียงแสนแม่สายแม่จันแล้วมาถึงประเทศเอ่อเจียงไฮ้ได้เข้าสู่ประเทศไทยเนาะ แล้วก็ อ่าพี่น้องไตใหญ่เนี่ยมันเป็นชนชาติอ่ากลุ่มชนกลุ่มน้อยที่ว่าใหญ่มีหลายเผ่าค่ะไตใหญ่ไตเมาไตหลงไตลื้อไตขืน ไต ยองไตอย่างนี้ก็มาอยู่จู้จุ่มกันที่เมืองเจียงไฮ้ไหนคะเนาะ เมืองเจียงไฮ้ล่ะว่าอยู่ในตัวเมืองนี่ก็มีพี่น้องไตใหญ่ที่มาอยู่ในตัวตัวเมืองนี่อยู่ที่วัดสันปะก่อไตใหญ่เฮานี่มีปอกหนึ่งที่มาอยู่เป็นปอก อ่าแรก ปอกอันแรกเปิ้นปอกอัน แล้วก็มาอยู่ก็มาอยู่กันได้เป็นร้อยกว่าปีแล้วค่ะก็สืบสืบต่อกันมา
ทางด้านศาสนาและความเชื่อของพี่น้องชาวไทยใหญ่ครับ ชาวไทยใหญ่นี่เป็นพุทธศาสนิกชนที่เคร่งครัดในพระพุทธศาสนามากนะครับ ดังความเชื่อในพระพุทธศาสนาที่ทรงอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตในความนิยมทำบุญของชาวไทยใหญ่ปรากฏเป็นพิธีกรรมสำคัญเช่น ประเพณีปอยสางลอง ประเพณี จองพารานะครับ นอกจากนี้ก็ยังพบความเชื่อ ร่วมกับกลุ่มชาติพันธุ์ไทยอื่นๆ เช่น การซักรูปสัตว์ เช่น สิงห์ มอม และก็ลวดลายอักขระคาถาอาคมนะครับ เพื่อความอยู่ยงคงกระพัน และยังพบกับ การซักในผู้หญิงเพื่อป้องกันภัยแหมตัว
เอามาสูงค่ะพี่น้องไต้เฮาค่ะกูก็กูก้นค่ะเนาะที่อยู่ต่างตีกูอยู่กูแลนเนาะพี่น้องไต้เฮาค่ะเมื่อหน้าเนาะ ได้มาอยู่มารวมพิธีอ่าคืนเฮิรนใหม่ พี่น้องไต้ทุกเผ่าทุกแหลนเลยมารวมกันคืนเฮิรนใหม่เป็นประเพณีของอ่าเจ้าไทยใหญ่เฮาเนาะที่เฮาได้มาอยู่ของวัฒนธรรม อ่าแห่งนี้เนาะเฮาก็เป็นพี่น้องไตใหญ่กันกูก็กูก้นพี่น้องไตในมันจะว่าก็มีกะไตใหญ่ มันจะมีไตลือไตขืนไตโยนเนาะอันนี้ก็เฮาก็เฮาก็คิดว่าเฮาก็เป็นพี่น้องไตเหมือนกันเซ้งเซ้งค่ะอ๋อแต่เรื่องประเพณีไตใหญ่ตรงนี้เนาะ อ่าคือว่าแม่เฒ่าใหญ่ลาดเออพังเนาะ เพิ่นแม่เฒ่าเขานี่อยู่ที่อ่า วัดสันป่าก่อไทยใหญ่ลงว่านั่นค่ะอ๋อ อยู่มาเกือบร้อยปีแล้วค่ะอ๋อ อันนี้ก็ค่ะก็ปอฮู้เนาะก็ปอฮู้อยู่ค่ะเพราะว่าค่ะก็เกิดเคยวัดปากก่อไทยใหญ่เขาเนี่ยเนาะเจนปอเจนแม่เขาเปิ้นก็อพยพมาจากเจียงตุงเนาะ มาจากเจียงตุงเปิ้นเนาะค่ะเนาะมา มาอพยพมาอยู่อ่าวันสันป่าก่อเมืองเจียงไฮ้วันนี้ค่ะอ๋อมาอยู่นี่ร้อยร้อยปียาว ค่ะเขาก็มาใหญ่อยู่วัดวัดสันป่าก่อไทยใหญ่เขาเนี่ย ปัจจุบันนี่ก็คือว่าเปิ้นก็ฮ้องว่าชุมชนสันป่าก่อไทยใหญ่ว่าอ้อ ค่ะเขาก็ได้มาแต่งงานเนาะ กับคนไทยเนาะ อ่าแล้วก็มีลูกมีเต้ามีลูกมีหลานเนาะอยู่บ้านปากก่อไทยใหญ่เขาเนี่ย ทั้งหมดกันบ้านปากก่อไทยใหญ่เขานายนะคะเนาะที่แรกมันก็ มีพ่อแม่เขาเนี่ยอพยพมามีอยู่สิบหก สิบหก ครอบครัว เนาะที่เปิ้นได้อพยพมาอยู่ ตรงที่ บ้านสันปากก่อไทยใหญ่นะเจ้าที่นี่ก็ ข้าเขาก็ได้มาเกิดมา เกิดแม่แพร่ลูกกันตรงนี้ประมาณร้อยปีแล้วอ๋อข้าก็มาใหญ่เนี่ยข้าก็อาสักเจ็ดสิบปลายแล้วค่ะ <laughs> อาสักก็นำยาวเนาะ กูวันนี้ก็อยู่จอมลูกจอมหลานเนาะค่ะเนาะจะอู้ถึงประเพณีไทยใหญ่เฮาที่วัดสันปะกอไทยใหญ่เฮานี่เฮาจะมีจัดประเพณีทุกปี เฮาเว้นเนาะ มีประเพณีมีปอย ปอออกว่ามาเฮาก็จะมี อ่าเป็นวัฒนธรรมของเฮาเฮาก็จะมีปอยออกว่าเนาะ ปอยออกว่านี่เฮามีทุกปี ตั้งแต่เกิดมานี่เนาะ ก็เว้นให้ปีอะ เฮาถึงจัดงานทุกปี จัดงานเป็นประเพณีไทยใหญ่เฮาก็จะมี พระลาลงเมืองเนาะอันนี้ก็มีประจำอะกูปีอะนะคะพ่อแม่พี่น้องไทยเฮากูตีกูแหลนก็เลยมาโลมกันอ่ามาโลมกันมาทำบุญจอมกันเนาะเออมาโลมงานวัฒนธรรมของเฮา กูปีเนาะ ในจองเฮานั่นน่ะเฮ็ดที่ในจองเฮาที่ว่าคือวัดสันปะกอไทยใหญ่เฮานั่นค่ะอ๋อ แล้วก็เฮาก็มีประเพณีก็มีเหลินสามเฮาก็จะมีการคนเขาอยากกู้เนาะ คนเขาจะกู้ลูกเขาอยากกู้เนาะ เนาะก็ปีใหม่เหลินห้าก็คือเดือนเมษายนนั่นน่ะ เขาก็มีประเพณีอ่าดำโหผู้เฒ่าผู้แก่เนาะอันนี้เขาก็จัดอยู่กูปีค่ะจัดอยู่กูปีมากูปีค่ะเขาก็เว้นในปีค่ะอ๋อเขาก็มีลูกมีหลานเขาตอนตอนนี้เขาก็มีอยู่แปดสิบกว่าหลังคาเรือน เนาะ ตอนนั้นอพยพมาใหม่ๆนั่นค่ะอ๋อมีอยู่ สิบหกหลังคาเรือนน่ะที่เปิ้นเปิ้นมาก่อนนี่เปิ้นอพยพมาคือว่าเปิ้นกล้า เปิ้นกล้าขายเนี่ยเนาะเปิ้นเปิ้นกล้าโวกล้าควายเนี่ยบ่ค่ะเนาะค่ะก็หันค่ะค่ะยินเปิ้นลาดก้อยเนาะอันน่ะก็สืบเนื่องมานะคะเนาะพี่น้องไทยใหญ่เฮาเนาะก็นับถือวัฒนธรรมของเฮา มาตลอด ถึงปัจจุบันนี้ค่ะอ้อ
อ่าเปิด
ครับท่านผู้ชมครับ วัดนี้เป็นวัดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะฮะในรายการไหว้พระหนึ่งพันวัดนะครับ มาที่ วัดสันป่าก่อไตนะครับไตใหญ่นะฮะก็ เป็นความแปลกใหม่ทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมแห่งแบบหนึ่งนะฮะ ซึ่งแตกต่างจากวัดพุทธของ เจ้าเหนือล้านนาเฮานะครับ ก็เป็นสไตล์ ศิลปะต่างๆ ก็เป็นแบบไทยใหญ่หมดเลยนะครับ ก็ถือว่า มาที่นี่นะครับได้รับอรรถรสของการท่องเที่ยวในเชิงพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะ พี่น้องชาวไทยใหญ่นะฮะจากประเทศเมียนมาซึ่งได้มาตั้งหลักปักฐานอยู่นี่ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้วครับเนาะและที่สำคัญคือวัดนี้เนี่ยเป็นวัดที่อยู่ในตัวเมืองนะฮะอยู่ใกล้ๆกับสถานีขนส่ง เก่านะฮะก็อยู่ในชุมชนเทศบาลนครเชียงรายนี่เองนะครับที่ ชุมชนไตใหญ่นะครับที่วัดสันป่าก่อนะครับ วัดลำดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจะเป็นวัดอย่างนั้นนะครับ เชิญติดตามผมขึ้นได้นะครับ
ครับผมแต่ว่าวันนี้ถ้าสมมุติว่าจะมาแอลจะอีก็มาที่นี่ได้
เจ้า
จนถึงวันที่สิบ
เจ้า
นะครับ
เจ้า
สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะถ่ายรูปนะครับกับนกโตนะครับเนาะก็เจิญได้นะครับบริเวณที่นกโตเป็นห้องนกโตเนาะ นะครับ